นางบีไม่ได้ดัดจริตค่ะ แต่ว่านิสัยนางบีไม่เคยเป็นอย่างซี่ นู่น We wish you Merry Christmas
อืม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  อืมอืม
We wish you Merry Christmas We wish you Merry Christmas and Happy New Year สิ่งที่เราไม่ชอบมักจะได้มา
อืมอืมอืม
อีหลีเด้มูเจ้าขา
อืม
เสียมง
C'est bon?
แซ่บบ่ลูก หมวกคือบ่ใส่ล่ะ ลูก
Donne daddy. Ah,
บ่ใส่บ่
donne daddy.
โอ้ย
Donne daddy. Ah.
โอ้ยโนบักฮานี่ก็ได้
Tender.
พอมึงสิมาเฮ็ดเล่นนี่หยังมึงสิแตกเข้าไปเบิดปากฮอดปานนี้แล้วสิว่าเฮ็ดเล่น
อืม Yeah. Tiens, miam miam.
กูเงึดหลายเฮ็ดเล่นเด้อว่าซั่นมื้อเจ้าขา มาผู้ใด กินกาแฟกาแฟนางบีหรือยังคะมื้อเจ้าขากาแฟนางบีสั่งซื้อไปแล้วยัง
Mm. Mint. The mint.
อันนี้มันเป็นมิ้นท์นะลูก หนูกินได้เหรอ สเปียร์มิน ไหมสาระแหน่
C'est bon?
มันแรงเด้
อืมอืม
เออ นั่นเอาเข้าไปยัดใส่หูดังเจ้าของสิมันมีขี้มูกลูก
มันสี แดง
อืมโอ้ยอีหยังลูก มันเป็นบ่กินนมนะ no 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 ไม่กินนมนะครับ
กินนมแล้ว อยากกินนมนมแล้ว เบิร์
ไม่กินนมครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
มึงสิบ้าเอาแล้วเอาแล้วอีหยัง
เอา give ให้ลูก
จงนมให้น้องหน่อยลูกบอบอบอกินนมเด้นี่แบบไม่ไม่มามีไม่ให้กินนะเด้ no ไม่ไม่ให้กินแล้วลูก
She know how to do the new milk?
น้องน้องน้องชงไม่เป็น ไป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 เจเดนเจนสันมาเอาน้องไปเล่นด้วยเป็นลูกไป He want to go with you.
Take Jaden, please.
Hold on.
Because we do live.
Hold on อีกแล้ว ขันไส้บักหลวงพ่อนะ
Careful the meat.
บ่ต้องไปเฮ็ดบ่ต้องไปปิ้งย่างของแม่ no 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 แม่แม่ขอแม่ไลฟ์สดก่อนนะลูกนะ
อ๋ออ๋ออ๋อบิจูบิจู
มามาเอาน้อง
อืมอืม
โอ้ยน้องกูบอกให้ไปเอาน้องมันไปเล่นเล่น บ่ต้องจกจะจกจะจก
ลูกจะกินขนมลูกหิว เบิ้งจับแล้ว
สวัสดีครับพี่ๆก่อนนูนสวัสดีครับก่อน อย่าเฮ็ด อ้าวอ้าว อย่าดึงผมแม่
Before I do two hundred, I did two hundred, two hundred milliliters and he drink all.
อืม ครับ
เบิ้ง จะกินนมแล้ว ตอนนั้นได้ดิเอ้า
เอาหมูไหมเอาหมูปะ
อ๋อ
กินหมูปะลูก กินหมูปะ กินหมูปะ
เออมามา ลูกกี้
อยากไปกินใบสเปียมิน
อ๋อ
มันแรงลูก มันแรง อ่ะ
ยำยำยำ
ไม่ต้องไปกินนั่นนะกินหมูดีกว่าอ่ะ
กินมิ้น
อย่าไปกิน สาระแหน่ลูกสาระแหน่ หมูนี่อยู่นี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 ่หมูอยู่นี่ หมู หมู แซ่บ
C'est bon? C'est bon, Jaden?
สวัสดีครับพี่ๆตาหักหลายขอบคุณหลายๆค่ะ
Hmm? Dana daddy. Dana daddy. No, um,
อ่ะป้อน daddy อ่ะ give to dad
meow. Dana daddy.
here
Dana daddy.
here this one give to daddy
Meow meow. Ah. Mm.
เย
Merci Jaden.
้
Merci Jaden.
ครับ เคี้ยวได้ปะเคี้ยวได้ปะ
ถ้าหนาวอย่างนี้ทุกวันจะนอนได้ไหม
อืมว้าหนึ่งขวบครับเจเดนหนึ่งขวบหนึ่งเดือน
Hmm? Hmm?
สวัสดีครับบ่ต้องไปหอมพอหอมแม่เธอหนึ่ง
Mm. Oh, bisous, bisous.
Give mommy kiss first.
Fais bisous à mamie. Bisous, bisous. Mm. Mm.
มึงนี่ก็ไปคุมหอมแต่ลูกเด้
เอาลูกหุมลูกอุ้มกูหุมอุ้มหอม ลูกจุบกู
ครับ
Dana daddy. ใหญ่เจ Dana daddy Jaden Don
ก็ให้ลูกกินนะมึงจะขอกินแต่กับลูก
กูเล่นกับลูกกูเว่ากับลูก
มึงจะเล่นอะไรบ่อยนักหนา
เจเดน Dana daddy
ให้เขากินก่อนสิ มึงจะขอกินทุกคำก็ไม่ได้นะไอ้ห่าเลี้ยงลูกแมงจังไหนจังซี่บ่เข้าใจหลักการเออ
Dana daddy อืม เอ้ย เอา
กูละสั่งเลยให้ได้สอน
อืมอืมอืม
มึงนี่
เจเดนเอา Dana daddy Dana daddy Dana daddy
ลูกหยิบขึ้น มาพ่อขอกิน
เจเดน Dana daddy
ลูกหยิบขึ้นมาพ่อขอกิน
อ๋อ อืม
ลูกก็เลยไม่ได้เอาเข้าปากจักเทีย
เสร็จปาก บังเสร็จปากเสร็จหูอืม Dana daddy
เรื่องหยอกกับลูกหยอกกับ
เจเดน Dana daddy
ลูกหยอกนอแต่ที่อย่างจัง สิ
Dana daddy Dana daddy regarde à manger เจเดน
ห่วย
Dana daddy
สั่งเว้ย
อ่ะ
อีหลีเด้
ล้างมือล้างปากสะกดสวย
สกินอย่างเดียว ลูกจากกำลังหยิบขึ้นมาเสียเข้าปากเออป้อนพ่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 อเอามาให้พ่อมาให้พ่ออยู่มองนั่น
<laughs> อย่า
เอ้ยเนาะ
มึงบ่เข้าใจกูมึงบ่เข้าใจลูกกับกูเลนเจนซี่เจเดน Dana daddy
มึงก็รอให้ลูกได้ชิมได้กินรสชาติก่อนก็ได
เจเดนเอามา Dana daddy Dana daddy
้
Dana daddy donne à manger.
ฮู้อยู่หรอกค่ะว่าหยอกกันฮู้อยู่หรอกค่ะว่าเล่นกันน่ะก็สิเล่นทุกคำเอาโพด
Hey, donne à manger.
ห่วย
Dana daddy.
ลูกหยิบขึ้นหอนยังไม่ทันได้เข้าปากพ่อขอพ่อขอ
Hey.
พ่อขอ
Dana daddy Dana daddy
เอ้ย เนาะ
Dana daddy Dana daddy เอ้า
อย่าเฮ็ดลูกอย่าทำอย่าทำ
Dana daddy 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 Dana daddy
เออไปนอนเดี๋ยวดิไกลๆกูไป
Dana daddy เอาแม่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  Dana daddy
ไม่เราต้องไปซื้อปูมาไว้ก่อนแล้วทำเป็นแอป
แล้ว
เอออีหลีกะสิเล่นโพดกะสิหยอกโพดสิหยอกโพดหยอก โพ
Bisous, bisous. Bisous, bisous. Bisous. ลูกเมื่อยลูกอยากนอนกันหูเจนซี่สินอน
เขาเรียกพี่เจนสันเจนสัน
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆก่อนสวัสดีครับก่อน
จ้ะใจเจเดนจ้ะ
กันสองคนเข้ากันได้
มึงเป็นอะไรคือว่ากับลูก
สวัสดีครับพี่ๆก่อนสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เออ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  สวัสดีค่ะ ก็ตามเขาเถอะยายอืม
สวัสดีครับโอ้
ก็ตามเขาเถอะยายยังซี่แหละมันถึง บรู้เรื่องจักเทือน่ะ
เมสซี่เจเดนเอ็นบอสเสร็จปาก
อย่าว่าก็ตามเขาเถอะยาย
ไม่ใช่แล้วผู้ชายแล้วดิมัม
บางเรื่องบางสิ่งบางอย่างบางจุดมันก็ควรที่จะรู้แมนบอหมูเจ้าขา
ได้ครับ
แมนบอ
อืม